สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้บอย ทีซีก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นแหล่งควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ที่ รักกันเขลางฟาร์มครับจังหวัดลำปางครับผม วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพ่อเลี้ยงสมพงษ์ครับ พาเรามาชมสุดยอดพันธุกรรมครับพ่อเลี้ยงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องที่มีใจรักควายทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาชม ควายเผือก วัยรุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายรุ่งเพชร
ครับผม
ก็จะมาขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องที่ มีใจรักควายทุกท่านนะครับผม
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับพ่อพันธุ์ตัวนี้ ขออนุญาตสอบถามไปที่จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงควายครับพ่อเลี้ยงเริ่มต้นเลี้ยงควายได้ยังไงครับผม
คือที่จริงนี้ผมเป็นคนรักควายแล้วเนาะ เมื่อก่อนเป็นเด็กก็คุกคีอยู่กับควายแล้วครับผม แล้วก่อนที่จะมาเลี้ยงควายนี้ก็เคยเลี้ยงม้ามาก่อน5 ปี จากเลี้ยงม้าก็มาเลี้ยง วัวอีก5 ปี แต่ผลสุดท้ายก็เรารักควายก็กลับมาเลี้ยงที่ควายครับผม ก็มาจบที่ควายเพราะว่า ตอนกระแสควายเขาก็ ควายมันก็ดีขึ้นนะครับผม ก็มาหาซื้อควาย มาเลี้ยงอยากจะพัฒนาควายบ้างเพราะว่าควายเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่เชื่อง นะครับ รักเจ้าของ เชื่อฟังนะ
ณปัจจุบันนี้ ในฟาร์มนี่มีควายทั้งหมดกี่ตัวครับ
36 37 ตัวครับผม
อ๋อ คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพันธุกรรมสายไหนครับ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นสายทางอุทัยมากกว่าครับผม ก็มีอีสานมาผสมอยู่ นิดหน่อยครับผม
ครับผมคือทำไมพ่อเลี้ยงถึงได้เลือกใช้พันธุกรรมจากเหล่าอุทัยครับ
คือผมชอบความใหญ่ยักษ์เขาผม เขาเป็นควายใหญ่ดูแล้วมันเหมือนกับมีช้างมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ดูแล้วมันอลังการดี
ครับผม
เลยชอบครับ คนบางคนก็รักไปคนละอย่าง แต่สำหรับผมนี่ผมชอบยักษ์ใหญ่ครับผม
ครับ ครับผม แล้วสำหรับแนวทางในการพัฒนาควายในฟาร์มครับมีแนวทางยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ผมก็หา พ่อพันธุ์ที่ยักษ์ใหญ่ไว้ คือลูกชายรุ่งเพชรไว้2ตัว ที่จะพัฒนาควายในฟาร์มเรานะครับผมเพื่อจะได้ลูกได้หลานออกมาเป็นควายใหญ่ควายยักษ์
ครับผม
ก็แม่พันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ145ถึง150กว่าครับ ตอนนี้ก็เตรียมไว้ พัฒนาก็ ตอนนี้ก็ได้ชั้นลูกไปแล้วก็หลายตัวอยู่ครับผม
ครับผม
เพราะว่าสำหรับลูกนะก็เป็นลูกของตัวดำตัวเหนือเพชร
อ๋อ ครับผมหลังจากที่เรา รู้ที่ไปที่มาของฟาร์มพอสังเขปครับ คราวนี้เดี๋ยวมาชมสุดยอดพ่อพันธุ์ของเรา พ่อเลี้ยงครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเพชรล้านนาครับผม
เพชรล้านนา เรากอพันธุกรรมเป็นสายไหนล่ะครับ
เพชรล้านนานี้เป็นลูกชายรุ่งเพชรครับผม แม่เขาเป็นสายเพชรอุดรกับป่านสุรินทร์ แม่เขาชื่อพลอยชมพูครับผม
อ๋อ
แม่เขาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แม่เขาสูงอยู่154 เซนครับผม
ครับผม
เคยได้แชมป์หลายสนามอยู่แม่เขา
อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นแม่สายยักษ์สายงามสายประกวดเลย
ครับไซยักษ์ครับแม่เขาเป็นตัวเป็นควายหนาควายอ่างลึกครับผม
ครับผม ส่วนสายพ่อก็คือ
รุ่งเพชรครับผม
รุ่งเพชรบ้านติ๊กควายไทย
บ้านติ๊กควายไทยครับ
รุ่งเพชรก็ถือว่าเป็นสุดยอดควายแห่งยุคอีกตัวหนึ่งที่หลายๆฟาร์มหมายปองพันธุกรรมอยากได้ชั้นลูกมาประจำคอกประจำฟาร์ม
ครับ ครับ ครับผมเพชรล้านนานี้เป็นสายรุ่งเพชรที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับผม
ครับผม
ครับ
จุดเด่นของเพชรล้านนานี่พ่อชอบตรงไหนเป็นพิเศษครับ
เพชรล้านนาถามว่าชอบตรงไหนนี่ เราจะตอบไม่ได้เพราะชอบไปทั้งหมดแล้วครับชอบไปทั้งตัวเนื้อหนังเขาเป็นควายที่ เนื้อก็ดีรูปร่างก็ โครงสร้างก็ใหญ่กระดูกใหญ่
ครับผม
เป็นควายที่เนื้อสวยครับ
คือมิติลำตัวนี่ใหญ่ยาวหนาลึกครับ
ครับใหญ่ยาวหนาลึกกระดูกใหญ่
และที่เด่นๆเห็นแวบแรกสะดุดตาก็คือเขาครับ เขาใหญ่ได้สายพ่อมาเลยครับผม
ครับ
เนี่ยครับเป็นควายที่มีกระดานเขาที่ใหญ่โตมโหฬารเลยครับสำหรับควายเผือกนะคุณผู้ชมนะ คือมุมมองสำหรับพ่อพันธุ์สายเผือกแล้วเป็นสายรุ่งเพชรเนี่ย
ครับ
พ่อเลี้ยงมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าสายเผือกรุ่งเพชรนี้ มันในประเทศไทยเรานี้แทบจะ ไม่มีเลยนะครับ เท่าที่รู้ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว อีกตัวหนึ่งก็เป็นน้องเขา
ครับผม
ตอนนี้ก็อายุประมาณปีกว่า2 ปีอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอยู่กับแม่อยู่ แล้วควายเผือกตัวนี้ผมคิดว่า เขาน่าจะเป็นเผือกยักษ์ใหญ่ระดับแนวหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าพันธุกรรมเขาดี ตอนนี้เขาก็มาดีแล้ว160กว่าหน่อยแล้ว
ครับผม
น้ำหนักก็อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณตัน2กว่าตัน3แล้ว
โอ้
ครับผม แล้วเขาก็ยังมีโอกาสพัฒนาแล้วก็โตขึ้นได้อีกเยอะอยู่ เพราะว่าเขาเป็นสายอุทัยสาย
ครับผม
รุ่งเพชรนี้เขามีโอกาสโตถึง5 ปี 6 ปี
ครับผม
ตอนนี้เขาก็เพิ่งจะได้3 ปีเมื่อ วันที่9ที่ผ่านมาเนี่ย9พฤศจิกาเนี่ย
ครับผม ปัจจุบันเพชรล้านนาสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้สูงประมาณ160ต้นๆ62ประมาณนี้ครับผม
ครับผม ก็เรียกว่ายังเป็นควายหนุ่ม
เป็นเด็กเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นยักษ์
แต่มีโครงสร้างที่ใหญ่
ครับ
กล้ามเนื้อเยอะครับ แล้ว
ยักษ์สายเผือก
น้ำหนักนี่ตัน3นะครับ
ครับประมาณนี้แหละครับตอนนี้
คือหนาหนาแล้วก็เนื้อเยอะมาก
หนาใหญ่ สะโพกสวยครับ
จะเรียกว่าใหญ่ด้วยแล้วก็งามด้วยครับ คือเพชรล้านนานี่ มีผลงานการเดินสนามหรือยังครับ
เพชรล้านนาเมื่อปีที่แล้วเดินสนาม เชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ แพร่ แล้วก็อุทัยครับผม
ครับผม
ที่เชียงใหม่เขาก็ได้แชมป์ โอเพ่นแล้วก็แชมป์ล้านนา
ครับผม
ครับ ไปงานอุทัยเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาก็ได้รองแชมป์อันดับหนึ่ง
อ๋อ ทีซีเรียนเลยครับ
เมืองแพร่ก็ได้แชมป์อันดับหนึ่งสำหรับควายเผือกครับผม
ครับผม ก็ใหญ่ด้วยแล้วก็งามด้วย
งามครับรูปหล่อ
งามจนเป็นแชมป์แล้วครับ
<laughs> คิดว่าเขาเป็นยักษ์หล่อตัวหนึ่งนะครับผม
ครับผมณปัจจุบันเพชรล้านนานี่ มีแผนงานสำหรับ ฝากผสมแล้วก็น้ำเชื้อยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้เราก็มีโครงการจะรีดน้ำเชื้อภายในเดือนนี้แหละครับผม ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คงจะมีน้ำเชื้อเพชรล้านนาแล้วครับผม
ครับผม
แต่ส่วนที่ว่าเราจะรับผสมนี้ ก็ไปกลับก็คิดว่า5,000
ครับ
ครับผม ถ้าฝากไว้ก็ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 เดี๋ยวเราก็มาคิดอีกทีว่า ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงเท่าไหร่อยากให้ลูกเกษตรกรหรือว่าให้คนที่รักควายทั้งหลายเราเนี่ยจะได้ราคาเบาๆแล้วได้ของดีๆไปครับผม
ครับผม น้ำเชื้อก็คือชุดละ 5,000
ครับคุยกันได้อยู่ครับสำหรับ
ครับผม
พี่น้องที่รักควายกันจริงๆถ้ารักสายเผือกนะครับผม
ครับผม
ก็อาจจะมีพิเศษให้กันอีกนิดหน่อย
ครับครับ ก็ถือว่าพันธุกรรมชัดเจนทั้งทางพ่อแล้วก็ทางแม่
ครับ
จำหน่ายน้ำเชื้อหลอดละ500 ชุดละ
ครับผม
5,000 บาท
ชุดละ 5,000 บาท
12 หลอด ครับผม นี่ครับฝากติดตามด้วยครับสำหรับ เจ้าเพชรล้านนา พ่อเลี้ยงครับสำหรับมุมมองของพ่อเลี้ยงครับสำหรับที่เขาจะถ่ายทอดพันธุกรรมไปยังชั้นลูกพ่อเลี้ยงว่าจะตอบโจทย์ในด้านไหนบ้างครับ
ผมคิดว่าสายรุ่งเพชรเนี่ยการถ่ายทอดพันธุกรรมนี้ เราก็คงจะดูจากพ่อเขาเป็นหลักนะครับผมมันเท่าที่ดูมาลูกออกมาก็ตัว ก็ดีๆกันทั้งนั้นนะครับหลักล้านทั้งนั้นเนาะล้านล้านกว่าทั้งนั้น
ครับผม
เขาจ่ายลูกมาไม่ผิดหวังเลย คิดว่าแล้วก็มาพูดถึงชั้นลูกเขาแต่ละตัวก็จ่ายลูกออกมาก็ดีดีกันทั้งนั้น ผมคิดว่าโดยเฉพาะไอ้เพชรล้านนานี้ ไม่น่าจะผิดหวังครับ น่าจะเป็นควายที่จ่ายลูกได้ดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขา
ครับผม
ครบชุดแล้วครับพูดถึงนะมาทั้งความหล่อมาทั้งเนื้อหนังมาทั้งโครงสร้างอะไร รู้สึกอยู่ในตัวเขานี่หมดนะครับผม
ครับผม สำหรับในมุมมองของพ่อเลี้ยงครับ การจะพัฒนาควาย ในยุคปัจจุบันครับ เราจะพัฒนายังไงครับให้ ยั่งยืนแล้วก็อยู่ได้ทุกสถานการณ์ครับ
การที่เราจะพัฒนาควายให้ยั่งยืนนะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องพูดถึงงบประมาณก่อนนะครับผม งบประมาณนี้ก็เป็นส่วนสำคัญต้นทุนที่ว่าเราจะลงทุนซื้อควาย แล้วก็สถานที่ นะครับผมแต่มันพัฒนากันได้ทุกคนนะครับผมถึงคนจะมีสถานที่น้อย มีเวลาน้อยเราก็ไม่ต้องเอาเยอะเอา 2-3 ตัว แล้วก็ไปทำงานมากลับจากทำงานมาก็ไปหาหญ้าหาอะไรมันกิน สำหรับคนที่ทุนน้อย ก็แต่ต้องเข้าใจตัวเองก่อน แต่ถ้าคนมีทุนเยอะมีสถานที่เยอะก็ น่าจะพัฒนาในลักษณะที่ว่า มีมากตัวได้ครับผม อยู่กำลังทุนของเรา
ครับผม ก็เรียกว่า ดูกำลังของเราก่อน
ครับดูกำลังของเราก่อน
ครับผม
เราจะให้ยั่งยืนยังไงเราก็ต้องคิดถึงตลาดครับ แต่เรามาคิดถึงตลาดควายยังไง ควายมันก็ต้อง ไปของมันอยู่ตลอดเพราะว่าควายนี่มันเป็นสัตว์ที่ถูกมนุษย์เราเอาไปกินเนื้อนะครับ ยังไงการสูญพันธุ์การสูญสิ้นมันก็หมดไปหมดไป ยังไงควายมันก็ต้องมีการพัฒนาแต่เราจะพัฒนาตัวเล็กตัวใหญ่นั้นก็อยู่ที่ทุนทรัพย์หรือว่าความคิดของเราอีกทีนะครับผม
ครับผม ก็เรียกว่า วงการควายในยุคปัจจุบันครับมีการพัฒนามาไกลมากแล้วก็บางท่านก็สามารถ ตั้งตัวแล้วก็พลิกชีวิตได้เลยนะครับผม
ครับพูดถึงควาย
สำหรับ คนเลี้ยงควาย
เราไม่ต้องพูดถึง เราพูดถึงตั้งแต่สมัยโบราณโบราณก็ทำให้เกษตรกรหรือว่าชาวบ้านเราตั้งตัวด้วยขึ้นมากันได้หลายๆคน อย่างเรากินข้าวกินน้ำกินอะไรเนี่ยการเกษตรกรก็ต้องอาศัยควาย แต่ตอนนี้ถึงมันพัฒนาไป เป็นพวก เครื่องจักรเครื่องยนต์ไปแต่ควายก็ยังสามารถที่จะมาให้ เกษตรกรเราสามารถมีเงินมีทองได้ก็อย่างที่สังเกตที่ผ่านๆมาก็มีเกษตรกรเราหรือว่าผู้ที่รักควายเรา หลายๆท่าน ก็ได้รับผลตอบแทนจากควายที่คุ้มค่าครับผม
ครับผม
ขอให้ พ่อแม่พี่น้องเราใจรัก สู้ต่อไปพัฒนาต่อไป ยังไงมันก็สำเร็จถ้าเราไม่ยอมซะก่อน
ครับผม <laughs> นี่ครับนี่คือ เสียงยืนยันจากพ่อเลี้ยงสมพงษ์ครับสำหรับการพัฒนาควาย ก็ถือว่าพัฒนามาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ก็ เห็นการสร้างรายได้จากควาย ก็พอสมควร แล้วก็ คิดว่าพี่น้องเกษตรกรถ้า ไม่ย่อท้อซะก่อนยังไงก็ประสบความสำเร็จเหมือนพ่อเลี้ยงแน่นอนครับผม
ครับ ขอให้เราทำด้วยใจรักนะครับอย่าทำในลักษณะที่ว่าคิดว่าเป็นเศรษฐกิจหรือเป็นอะไรนะครับ
ครับผม
เราต้องให้ความรักเขาด้วยไอ้ส่วนนั้นมันจะตามมาทีหลังนะครับผม
ครับผม
มันจะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับเราเองทีหลัง
สำหรับ มุมมองในการตลาดของพ่อเลี้ยงนี่ ควายนี่ยังสามารถไปได้อีกไกลไหมครับ
ผมคิดว่าควายนี้จะไปได้ตลอดครับผม อย่างที่ผมบอกนะเมื่อก่อนนี้ ยังไงถ้าพูดถึงเรามีควายตัวใหญ่ อย่างน้อยๆสุดท้ายมันถ้ามันเป็นเนื้อมันก็ยังได้เนื้อเยอะกว่า
ครับผม
ยังไงคนมันก็กินเนื้ออยู่ยังไงตลาดควายมันก็ไปได้ แต่ทีนี้ใครจะพัฒนาให้สวยๆงามๆได้ ควายนี้ตอนนี้มันเปรียบเสมือนเพชรครับผม
ครับผม
เพชรซึ่งถ้ามันสวยงามแล้วมูลค่ามันก็อยู่ที่ ใจชอบใจรักเราให้มูลค่ามันเท่าไหร่ ควายตอนนี้ราคาเป็น10
ครับ
กว่าล้าน20 กว่าล้านก็มีแล้วครับผม
ครับผม นี่เรื่องจริงครับผม
ครับ
สำหรับระบบบริหารการจัดการฟาร์มที่นี่ก็ถือว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดมีพี่น้องของเรานะครับสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้แนวทางการพัฒนาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
รักกันเขลางฟาร์มเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
สำหรับพิกัดตรงนี้นี่อยู่ตำบลอำเภออะไรนะครับ
อยู่ ชุมชนปะตันกุมเมือง หมู่4ตำบลโปงแสนทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับผม
ครับผม
ถ้าเข้ามาก็ไม่ยากครับผมถ้าจะติดต่อผมมาที่หลังโกลบอลเฮาส์ลำปางเข้ามาอีกประมาณ2 โลครับผม
ครับผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราได้ไหมครับ
081-883-4600 และอีกเบอร์ 1081-992-7212 ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับโทรได้ตลอดนะครับผม
ครับ ครับผม
มีปัญหาปรึกษาสนใจเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรก็ถ้าแนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับผม
ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับอยากให้พ่อเลี้ยงฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรชาวควายเราสักนิดหนึ่งครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรชาวควายแล้วนะครับผมที่เรารักควายกันเนี่ยขอให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆมุ่งมั่น เราต้องทำให้ด้วยใจรักเขา และอีกหน่อยเขาจะตอบแทนเรานะครับผมอย่าไปพึ่งท้อถอยนะครับผม โอกาสเรายังมีตอนนี้มันเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจไม่ดี เราก็ประหยัดต้นทุนการเลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยมันดีมาเราค่อย มาบำรุงเพิ่มให้มันอ้วนมันโตขึ้นมาก็ได้ อย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับผมใจเย็นๆ
ครับผม
อีกไม่นานเกินรอครับดีแน่ครับผมมันต้องมีสักวันต้องมีสักวันครับ
ครับผม คือความสำเร็จขึ้นอยู่กับผู้ที่ไม่ย่อท้อ
ครับ
<laughs> ครับผม
ถ้าเรายอมก่อนก็คือเราแพ้
ครับ
ถ้าเราไม่ยอมก็มีโอกาสชนะอยู่ครับผม
ครับผม นี่ครับ นี่คือเสียงจากพ่อเลี้ยงสมพงษ์ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเลี้ยงควายแล้วก็พัฒนาแล้วก็ศึกษา จัดเก็บพันธุกรรมดีๆเข้ามาครับ
ครับ
และที่สำคัญเลยก็พาเรามาชมสุดยอดพันธุกรรมในวันนี้ครับเจ้าเพชรล้านนา
ครับ
สุดยอดพ่อพันธุ์สายเผือกทายาทพ่อรุ่งเพชรแห่งบ้านติ๊กควายไทยเป็นควายเจนใหม่ครับที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่โตครับกระดานเขาใหญ่โต กระดูกแข้งขาใหญ่ก็น่าจะตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากแล้วครับในการพัฒนาควายในยุคนี้ครับผม คือถ้าเลือกผสมพ่อพันธุ์แบบใหญ่ๆนะครับราคาผสมแค่ 5,000 บาทพันธุกรรมหลักล้านครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็ คิดแค่ว่าอัตราการแลกเนื้อที่ใช้เวลาเลี้ยงเท่ากันนะครับอัตราการแลกเนื้อเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าแปลงเป็นมูลค่าทางทรัพย์สินเวลาเราขายก็จะได้เงินมากขึ้นอันนี้คิดแค่ง่ายๆครับผม ก็เป็นหลักการให้พี่น้องครับผม
ครับ ครับตัวใหญ่ก็ได้เปรียบกว่า
ครับผม
ครับ
<laughs> ตัวใหญ่ได้เปรียบกว่าครับผม
ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเราพัฒนาขึ้นไปครับผม
ครับ
อย่าท้อถอยครับ
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับจากพ่อเลี้ยงสมพงษ์ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงแล้วครับที่ให้เกียรติต้อนรับบอย ทีซีส่องโลกครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็มาชมสุดยอดพ่อพันธุ์ครับ วันนี้เราทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ